สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศนำกันนะครับแจ้งมาอยู่นะครับแอดมินอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอามาหนึ่งงัวหลายนะครับงัวหลายนะครับ ห่างเวียดนามก็หลายนะครับอันนี้นะครับ ห่างเวียดนามผมต่อราคางัวอยู่นะครับ เดี๋ยวมันพาไปเลาะเบิ่ง สาวใหญ่สูง135 140 135บวก140นะครับ สาวน้อยสาวน้อยนะครับสูง140ค่าเจ้าบาทนะครับ
25,000ครับ
25,000นะครับ 25,000นะครับตัวแดงดีนะครับทายืนงามตัวแดงดีทายืน สาวห้าสาวห้า ครับเครื่องดำนะครับ เล็บงามอยู่นะครับ หน้าตาดีนะครับหูสวยจมูกสวยหลังดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
106
106
3200
3200นะครับสนใจก็มาสอบถามได้ เอาแดงแดงนะครับ เอา สาวแดงแดงนะครับ20,000หัวโล้น ขุดเขานะครับสาวหัวโล้น20,000นะครับตัวแดงเครื่องดำสูงประมาณ135ครับ130 135เอา14,500นะครับ14,500สูงประมาณ125นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
084
084
4740
4740
782
782นะสนใจก็มาสอบถามมึงด้วยนะครับเอาขวัญจับดีนะขวัญนี่มองนังทับนะครับ ถ้ายืนงามอยู่ครับเด็บดีอยู่นะ เครื่องดำนะครับ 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 นั่งอยู่20,000นะครับ เล็บงามนะครับหางสวยอยู่นะครับนะครับสวงดีนะครับตัวดีนะครับเพิ่งกัน35,000ครับ35,000นะครับสูง100นะครับ แดงดีสูงประมาณ135นะครับ ตัวใหญ่ตัวหนานะครับแดงดีนะครับ ว่า30,000ล้นขุดเขานะครับเครื่องดำนะครับ หางยาวอยู่นะครับ ดูเอา ใส่ดีอยู่ได้หรอครับเอาหยอกอยู่ <laughs> สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087
087
019
019
9892
9892สนใจโทรมาสอบถามผมเรื่องแดงดี ครับแดง แดง สวยนะ แม่ลูกลูกตัวเมียแม่สูงประมาณ155 160นะ155 160เครื่องดับเอาเพิ่นต่อราคากันอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งก่อน เพิ่นกำลังให้ราคากันอยู่นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย งัวเฟียมใหญ่นะครับงัวใหญ่นะครับ งัวใหญ่นะครับ เอา นมดีนมซีอยู่ดอกนะครับ นมดีนมซีอยู่นะครับ ติดหูหน่อยขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำ เป็นไห้ราคากันอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เพิ่นกำลังให้ราคากันอยู่นะครับเบื้องหน้าตามันน้องครับ เบื้องหน้าตา ครับสูงนะครับ155บวก เอาส่วงนี้ อ่างนะครับอ่างใหญ่ๆ งัวให้งัวให้
6 เดือนหรอครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ65,000ครับแม่ก็ท้อง6 เดือนครับ
คือ170,000เลยตัวนี้
ครับ แสน
ถ้าแม่มัน
ครับเอาแม่ก็ท้องนะครับ สองตัวสามหัวใจมันเนาะ65,000ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
บอกเบอร์
094
094
659
659
3250
3250นะครับสนใจโทรมาสอบถามงัวอยู่ไสหนึ่ง
งัวอยู่บ้านแคนใหญ่ตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับอยู่ไกลๆเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรมาดูนะอยู่แขนใหญ่นะครับ งัวใหญ่งัวเฟียมใหญ่พี่น้องนะครับงัวเฟียมใหญ่โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับ ครับ งัวผู้เพิ่นได้ขายแล้ว13,000นะครับ สูงประมาณ125นะครับ สะดือบวมทั้งนั้นครับงัวโค้งสร้างงัวเนื้อนะครับ 13,000พี่น้องไส้นี่นะครับ13,000นะครับ เพราะทางหุ่นในห้อยเพิ่น คือคักกันแท้เลยนะครับผมนะ งัวเนื้อสูง130บวกนะครับ เพิ่นเปิดราคากันนะ50,000นะครับสองตัวนะครับ ตัวละ25,000ตัวละ25,000พี่น้องไส้นี่นะครับ สองตัว50,000สิได้กันตัว ไซส์นะครับ135บวก140นะครับผู้นะครับ งัวผู้งัวผู้งัวเนื้อนะครับงัวผู้งัวผู้งัวเนื้อนะครับเป็นไห้แล้ว วัวผอมวัวโคงวัวจอยวัวห่างครับ 12,000 เลยมานะครับ แม่ลูกดูตัวผู้นะครับ โอ้โอ้มันเตะนะมันเตะมันเตะนะครับงัวมันเตะ 12,000มันเตะ เข้าไปมุมนี้นะ ระวัง นะครับเท่าโบสเท่าโบสกล้ามเนื้อสวยๆครับสูงประมาณ125 30,000
130
130วันแล้วนะครับ 30,000มันมาครับ กล้ามเนื้อสวยๆงามนะครับ เครื่องดำเท้าโบสนะครับ กล้ามเนื้อสวย งัวงามหนังหนาดีนะครับสวงแคบดีนะครับ เขาน่าจะขุดมากนะครับ กล้ามเนื้อสวย เปิด 30,000ครับสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
084
084
562
562
5379
5379 นะครับสนใจนะ
ครับหอยนัด
ห้วยอยู่เสร็จนะ
จะตัวครับละเอียด
อยู่จตุรพักษ์พิมานไว้ ครับ
มา 10 เดือนครับ
สาย 10 เดือน สายเทาโบสนะครับ ครบเครื่อง นะครับ 30,000นะครับสนใจโทรไปเบิ่งนะครับสอบถามนะครับ เอาแข้งขาดีครบอยู่ดอกนะครับ นะครับงัวงามนะครับ สายเทาโบส อายุ10 เดือนนะสูง130นะครับ งัวสาวนะครับมันกำลังเลือกที่สิได้กันวันนะครับ กำลังเลือกที่จะ เลี้ยงกันนะครับ ครับคุณนะครับ สูง135บวกนะครับ135บวกนะครับ แข้งขาดำ ครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับขวัญจับดีอยู่นะครับ หนังหนาเบอร์เรื่องมีเมดถึงเมดนะครับ ใส่นี่นะ แต่104 135บวก104นะเครื่องดำใหญ่ๆนะ เนี่ย ในห้าง 13,500นะครับ สูง135พี่น้องครับ งัวพร้อมนะครับแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ 13,500นะครับ 13,500พี่น้อง เครื่องดำเอา ครับ ราคาก็ยังพอนี่ครับ 13,500พี่น้องครับ แม่แยกลูกท้องว่างอันนั้น16,000นั่นนะ สาวน้อยนะครับสูง140นะครับ35 135 140นะครับ ใส่นี่นะครับ งามนะครับขาดจอยนะครับเพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่นะครับได้นะครับมันเปิดราคาไม่ให้16,000ครับ อันนี้ 13,500งัวห้างครับ มื้อนี้บรรยากาศก็พอไปได้นะครับ ผู้ชมหลายอยู่นะครับ ในห้อยในห้างหลายนะครับ ห้างเวียดนามก็ซื้อหลายนะครับงัวนะครับ เวียดนามซื้องัวหลายนะครับ คุณทางคุณเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้ขายหลายอยู่นะครับ ได้ขายเร็วนะครับ